ก็ส่งกำลังใจให้ทีมแดนนะพี่น้องเด้อส่งกำลังใจให้ทีมแดนอย่าให้มีโควิดพี่น้องให้ผลตรวจในห้องแลบออกมาในวันนี้ผลตรวจที่ออกมาเมื่อนี้แหละพี่น้องผลตรวจในห้องแลบคือว่าทีมแดนเซอร์ของเราเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับย้ำนะครับกลุ่มเสี่ยงไม่ใช่ติดโควิดนะครับคือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงซื่อๆพี่น้องคือว่าเพิ่นแฟนของอันแดนเซอร์เพิ่น ติดโควิดเนาะ
เพิ่นติดโควิดเดี๋ยวเพิ่นก็มาหากัน
ใช่เพิ่นเข้ามาหาแดนเซอร์เพิ่นก็แบบว่า ป้องกันไว้ก่อนครับผมนี่คือองค์กรใหญ่ของเราองค์กรใหญ่ของแสงทองฟินแลนด์บอสบิ๊กบอสแพลคิดถูกเยี่ยมมาก คือว่าป้องกันคือว่าตัด สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลินวันนี้เป็นวันทำอะไรครับเช่นเก่าเช่นเดิมครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้อง
ค่ะกระเจียวกงกล่องเลย
ค่ะเดี๋ยวคุณตุลุกทุกข่าเร็ว
ค่ะ สวัสดีครับปอ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับผมมาคุยกันพี่น้องมาคุยกันท่านนี้ก็ใส่ซองพี่น้องใส่ซอง
อย่าเฮ็ดลูก
นาริตะไลฟ์ครั้งที่40ครับผมถูกเลื่อนพี่น้อง งานอยู่ที่ปทุมธานีก็ถูกยกเลิกกระทันหันนะครับเนาะก็ตกลงคือว่าบ่ได้ไปแล้วนะพี่น้อง พี่นิ้งก็ได้กลับบ้านแล้วแต่ว่านครับพี่น้องพี่นิ้งทินกรกลับบ้านแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม
เอาไว้
วันนี้จะมีมินิคอนเสิร์ตกลุ่มปิดนะครับผมคือว่าพี่น้องเฮาท่านใดซื้อบัตรได้กลุ่มปิดให้แล้วก็จะได้ดูมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับวันนี้ประมาณบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปครับผม บอสทั้งสองก็จะเดินทางไปร่วมงาน เป็นมินิคอนเสิร์ต คือว่าส่งมอบรถตู้แม่เทพครับผมแม่เทพธิดาครับผม แม่เทพที่แบบว่าที่บอสแพ้เพิ่นมอบให้มูลนิธิในตอนนั้นคือว่า ยังไม่ได้ส่งมอบเป็นอย่างเป็นทางการนะครับเนาะก็จะได้ไปมอบมื้อนี้แหล้วครับพี่น้องอยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม รอลุ้นรอชมรอดูไลฟ์สดในกลุ่มปิดครับพี่น้อง
บ่าย 3เป็นต้นไป
บ่าย 3เป็นต้นไปครับผมกามื้อนี้กะมาเฮ็ดคลิปคอนเทนต์พี่น้อง คือว่า เฮานี่มาไล่เตรียมเบิดแลกเงินนู่นนี่นั่นมาเบิดเลยพี่น้องเราจะทำแบบว่า เตรียมวันวาเลนไทน์ครับผมแต่ไม่เป็นไรเราทำย้อนหลังได้ครับผมเจ้าละดอกไม้ให้พี่น้อง
รอบนี้ซื้อดอกไม้มาใส่น้ำ
ดอกไม้ มีดอกไม้โชว์ด้วยรอลุ้นรอชมอะไรรอบนี้นะครับผมครับผม คือว่าเราจัดย้อนหลังได้ครับผมครับผมต้องออกกับใส่ซ่องไปพี่น้อง เงินเยี่ยมมาแลกมาเฮ็ดมาไล่พี่น้องนี่ครับ
อันนี้แรกมาส่วนหนึ่ง
อันนี้แลกมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับผมทำอะไรก็จะเอาทำอะไรเสร็จแล้วก็จะเข้าในตู้เซฟพี่น้อง ในตู้เซฟ ต้องออกมาใส่ซ่องไปครับผม ก็ส่งกำลังใจให้ทีมแดนนะพี่น้องเด้อส่งกำลังใจให้ทีมแดนอย่าให้มีโควิดพี่น้องให้ผลตรวจในห้องแลบออกมาในวันนี้ผลตรวจที่ออกมาเมื่อนี้แหละพี่น้องผลตรวจในห้องแลบคือว่าทีมแดนเซอร์ของเราเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับย้ำนะครับกลุ่มเสี่ยงไม่ใช่ติดโควิดนะครับคือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงซื่อๆพี่น้องคือว่าเพิ่นแฟนของอันแดนเซอร์เพิ่น ติดโควิดเนาะ
เพิ่นติดโควิดเดี๋ยวเพิ่นก็มาหากัน
ใช่เพิ่นเข้ามาหาแดนเซอร์เพิ่นก็แบบว่า ป้องกันไว้ก่อนครับผมนี่คือองค์กรใหญ่ของเราองค์กรใหญ่ของแสงทองฟินแลนด์บอสบิ๊กบอสแพลคิดถูกเยี่ยมมาก คือว่าป้องกันคือว่าตัดไฟแต่ต้นลมนะครับผมคือว่ายังไม่ได้ติดนะครับแค่ว่ารู้แล้วคือทางหยุดทันทีครับผมเลื่อนเลยครับผม ท่านแบบว่าเพิ่นที่ไล่ก็ไล่ได้เพราะว่าบอสแพรบอสบิ๊กคือว่าทีมอาจารย์ดนตรีทีมนักร้องก็ไม่มีกลุ่มเสียงนะครับมีแต่ทีมแดนแค่นั้นครับผม เพิ่นก็เลย ตัดออกเลยว่าคือว่าเราเลื่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ขององค์กรเราครับผมเป็นองค์กรใหญ่ องค์กรแสงทองเป็นองค์กรใหญ่เพิ่นคิดที่คิดถูกต้องแล้วครับผมเลื่อนไปก่อนนะครับเนาะ คือจังอัน มันจะมีแต่ทีมแดนเซอร์พี่น้องที่กลุ่มเสี่ยงยังไม่ได้ติดนะครับคือเราส่งกำลังใจให้ทีมแดนเซอร์นะครับอย่าให้มีโควิดเลยพี่น้องเขาเลื่อนไปก่อน
ขอให้ปลอดภัยเบิดทุกคน
แมนขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับเนาะ วันนี้ช่วงประมาณเนี่ยกำลังเดินทางผมเข้าไปเมื่อกี้ครับพี่น้องกำลังจะเตรียมของขึ้นรถตู้ครับผมอาจารย์นักดนตรี อาจารย์นักดนตรีแล้วก็ทีมนักร้องพี่หมีน้องเต้ยรังสิมันต์เข้าไปวันนี้แล้วก็อาจารย์ดนตรีไปกันทุกคนนะครับที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมเป็นมินิคอนเสิร์ตครับพี่น้อง
อย่าไปจับนิ้วหอ
เป็นกำลังใจในกลุ่มปิดใดด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้เขาได้กลุ่มปิดเขาก็สิได้เบิ่งในไลฟ์สดวันนี้ครับผม ก็ขออนุโมทนาบุญน้ำเด้อนะครับเด้อเป็นรถตู้เมเทพครับผมที่มอบให้มูลนิธินะครับเนาะก็จะไปหาแคนมี่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ทีมนักร้องก็จะไปหลายคนด้วยพี่น้องวันนี้รอลุ้นรอชมครับผม เฮากับส่งกำลังใจให้ทีมแดนเซอร์เฮานะครับเนาะให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิดอย่าให้มีโควิดเลยครับพี่น้องรอผลแล้ววันนี้แหละครับผมช่วงประมาณ บ่ายๆนี่แหละครับผมรอผลแลบนะครับเนาะ น้องอามพี่น้อง <laughs> กวนเลยครับผมน้องอามกวน เราก็จะใส่ซองไปเรื่อยๆครับผม เราใส่ซอง ไปเรื่อยครับผมนี่ครับผมใส่ซองไปเรื่อยๆนี่คือเป็นมาลัยในตาไลฟ์ครั้งที่40นะครับผมเอาเลื่อนไปก่อนนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณเด้อ FC แม่บ้านฮักทุกๆบ้านอันนี้ซ้ำหน่อยเตรียมไว้ไปให้ก่อนครับผมเราจะใส่ก่อนครับผมนี่ใส่ไปก่อนครับผม ใส่ไปให้ก่อน ใส่ไปก่อนลูก ใส่ไปเลย แบงค์20ทีนี้ใส่แบงค์20ไปเลย นะครับ
น้ำใหญ่เก็บให้กัน
ใส่แบงค์20ไปก่อน จะดีแล้วพี่น้องเนาะที่บอสเพิ่นเลื่อนไปก่อนเพื่อความปลอดภัย อันมันจะมีแต่กลุ่มเสี่ยงแต่ทีมแดนเซอร์เท่านั้นแหละพี่น้อง ทีมนักร้อง ทีมอาจารย์ดนตรีมันมีกลุ่มเสี่ยงสมมติเพิ่นสิไล่ก็ไล่ได้เด้ครับผมจะไล่ก็ไล่ได้แต่ว่าบอสเพิ่นว่าเห็นความสำคัญของทุกคนทุกๆทีมนะครับนะเพิ่นก็เลยคือเลื่อนไปก่อนทั้งหมดเพิ่นไล่เพิ่นก็ทั้งหมดเพิ่นก็ไปจ้างทีมแดนเซอร์จากที่อื่นมาไล่ก็ได้ครับพี่น้องแต่ว่าบอสเราไม่ทำนะครับเนาะบอสเห็นความสำคัญของลูกทีมทุกทีมครับผมเนี่ยครับผมคือแบบว่า ความใจกว้างของบอสคือองค์กรใหญ่ บอสเฮาที่เห็นความสำคัญทุกคนก็ขอขอบคุณบอสทั้งสองด้วยนะครับ ที่เห็นความสำคัญของทีมเฮาทุกคนครับพี่น้อง บอสเมื่อคืนก็ไปซื้อ เพิ่นเขา ไปอันโลนไปอันเซเว่นไปซื้อขนมมาให้ทีมกักโตพี่น้องดีครับบอสพี่น้องทีมเฮาบอสบีเฮานะครับเนาะ ครับผมส่งกำลังใจช่วยกันพี่น้องส่งกำลังใจช่วยกันนะครับเนาะ เราจะทำอะไรในวันนี้ก็จะทำธีมเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าเราทำย้อนหลังไปเลยนะครับเนาะมาลัยย้อนหลังเป็นมาลัยธีมวันวาเลนไทน์เหมือนเดิมครับผมแต่ทำย้อนหลังได้นะครับเนาะเราหลุดเราชอบนะพี่น้องเด้อว่าจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับเนาะจะมาสวยขนาดไหน โอ้ยมุมหมดแล้วพี่น้องดอกไม้มุมหมดแล้ว ดอกไม้มีแต่ดอกสวยๆนะครับผมดอกไม้มีแต่ดอกสวยๆนะครับผม ดอกไม้ครับผม คลิปนี้ก็เฮ็ดคลิปเรื่อยๆยาวๆด้วยครับเด้อช่วยลุ้นช่วยชมเป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินน้ำเนี่ยครับผม ช่วยลุ้นช่วยชมนะครับ กวนได้พี่น้องเนี่ยตัวกวนได้นี่คนนะคนนะ
โอ้ย
<laughs> ตัวกวน ช่างน้อยก็ save ร่างกายให้เขาเลยพี่น้องคือว่าเราต้อง save ร่างกายเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้โควิดระบาดหนักครับผม
สวย
แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งเห็นทางรัฐบาลเพิ่งประกาศว่า จะให้เป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วพี่น้องมาเนี่ยก็โอเคว่ามันบ่หนักคือก็นะครับเนาะ มันก็แบบว่า คนใดฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่หนักครับผมช่างน้อยก็ฉีดแล้ว2 เข็มแล้วครับเป็น อย่าง50 30
ไปซื้อ
ไฟเซอร์2 เข็มนะครับผม ไฟเซอร์2 เข็มก็รออีก6 เดือนเขาจะไป boost เข็ม3ครับผมก็รอลุ้นว่า จะเป็นยี่ห้อยังครับพี่น้อง2 เข็มแล้วพี่น้องต่อไปมันก็สิเป็นไข้หวัดธรรมดาเลยครับพี่น้องเห็นรัฐบาลเพิ่นว่าก็สิดีคืออยู่ครับพี่น้องเนาะพวกก็สิติดหลาย แต่ว่าก็สิบ่หนักคือจังไข้หวัดธรรมดาจริงนะครับผม ครับพี่น้องก็มาเฮ็ดคลิปส่งกำลังใจให้ทีมแดนเซอร์เฮานะครับเนาะขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิดอย่าให้มีโควิดเข้ามาในองค์กรของเราเลยนะครับเนาะ
ว้ายไม่กัดครับ
บอร์ดเพิ่นป้องกันไว้ดีแล้วครับผมตัดไฟแต่ต้นลมนะครับเนาะ คือว่าอันนี้ขนตัวจะไม่ออกนะครับแต่ว่าบอสเราเลื่อนจากในตาไลฟ์ครั้งที่40เลื่อนออกไปก่อนนะครับเนาะ งานโชว์งานอะไรก็จัดย้อนหลังเหมือนเดิมคือว่า step เหมือนเดิมครับผม แล้วก็มาลัยเรามาลัยสร้างหน่อยก็จะเฮ็ดย้อนหลังคือเก่าพี่น้อง มีการ เซอร์ไพรส์ด้วยนะครับรอบนี้ครั้งที่40เซอร์ไพรส์หมอลำท่านใดพี่น้องรอติดตามชมวันนี้ของเซอร์ไพรส์จะมาถึงช่างน้อยวันนี้แหละเดี๋ยวช่างน้อยทำคลิปให้ดูนะครับเนาะ เซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่พี่น้องเซอร์ไพรส์นักร้องครับผมนักร้องท่านใดพี่น้องรอติดตามชมพี่น้องเด้อ คือว่า FC เพิ่นส่งของมาใหญ่ได้อพี่น้องของใหญ่มากรอเซอร์ไพรส์ในคลิปช่างน้อยพาเพลินนะครับแล้ว เราหลุดเราชมช่างน้อยว่าท่านรู้แล้วครับผมก็ว่า FC เพิ่นโทรภาษามาช่างน้อยว่าช่างน้อยของจะถึงช่างน้อยประมาณวันนี้นะเป็นวางสินะครับผมเอารอหลุดเราชมว่าสิเป็นหยังครับผมเดี๋ยวช่างน้อยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับผมมื้อนี้เฮ็ดคลิปเรื่อยๆยากๆครับผม กะสิได้ให้น้องอ้อมใส่ซ่องไปช่างน้อยก็จะทำงานเย็บผ้าไปเหมือนเดิมแล้วก็แฟนช่างน้อยก็ขายบัตร <laughs> ครับผมแฟนคนดังให้หน่อยคนดังคนดัง เอ้ยครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมโคตรกันคิดหนาแล้วครับเนาะก็สิได้เฮ็ดงานกันพี่น้องวันนี้ เฮ็ดงานกันครับผมขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของช่างน้อยครับผม ถึงจะไม่ได้อะไรของเหมือนศิลปินก็ขอให้มาเบิงคลิปก็คือมาลัยน้ำใจอีกอันนึงครับพี่น้องมาลัยน้ำใจของช่องช่างน้อยพาเพลินครับผม ครับผมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้พบกับคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขอบคุณสำหรับขอกล่าวครับว่าสวัสดีครับผมสวัสดีไม่ใช่ครับสวัสดีไม่ใช่ครับผมอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดด้วยพี่น้องเด้อลำลำเรื่อยๆคิดเสร็จได้กับให้สมปรารถนาวันนี้วันอาทิตย์ครับผม
น้องอาร์มสวัสดีครับก่อน
อยู่ในวันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะครับพี่น้องเด้อโชคดีไม่ใช่ครับ